สมบัติของพวกฉันน่ะเหรอ ถ้าแกอยากได้ก็ไปหาเอาเลย ฉันเก็บเอาไว้ที่นั่นหมดแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม The Twins วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสมบัติทั้งหมดในเกม The Twins ไปดูกันซิว่าสมบัติในเกม The Twins มีอะไรบ้าง และทางออกในเกม The Twins มันออกทางไหนได้บ้างนะ ถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วเราก็เตรียมตัวไปขโมยสมบัติในเกม The Twins กันเถอะ ฉันจะขโมยสมบัติให้ได้เลย เริ่มต้นเกมอยากจะบอกว่าสมบัตินั้นมีทั้งหมดสามชิ้น ชิ้นแรกนั่นคือเพชร ในการที่เราจะได้เพชรมูลค่า สามสิบ ล้าน เราจะต้องหากุญแจ กุญแจที่มีสีเหลือง สีเหลืองทอง ถ้าหากว่าเราเจอกุญแจที่มีสีเหลืองทองแล้ว ก็ให้เราเดินมาที่ชั้นสี่ของบ้าน แล้วเราจะพบว่าตรงที่ห้องนอนมันจะมีห้องเซฟเวอร์อยู่ให้เราเดินตรงไป ใส่กุญแจไปที่ safe house จากนั้นก็กดสวิตช์โยก และแล้วเพชรก็จะหล่นลงมาชิ้นส่วนต่อไปนั่นก็คือรูปโมนาลิซามูลค่า ห้าพัน ล้าน ขั้นแรกเราจะต้องมีชแลง ชแลงเราจะได้ตั้งแต่ต้นเกม เมื่อเราได้ชแลงแล้ว ให้เราเดินออกมาที่ข้างนอกบ้าน เราจะพบกับห้องปริศนา ให้เรางัดไม้ออก ชิ้นส่วนต่อไปก็คือไม้ เมื่อเรางัดไม้ออกแล้ว ให้เราเก็บไม้มา นั่นแหละคือชิ้นส่วนที่สอง จากนั้นก็ให้เราตามหาชิ้นส่วนที่สามนั่นก็คือไขควง เมื่อเราได้ชิ้นส่วนทั้งสองชิ้นนั่นก็คือไขควงและไม้ ก็ให้เราเดินไปออฟไฟที่ด้านล่าง ที่ห้องชั้นที่เราไขไม้ออก จากนั้นก็ให้นำชิ้นส่วนทั้งสองนั่นก็คือไม้และไขควง ขึ้นไปที่ชั้นสามของบ้านเราจะพบว่าประตูที่เคยมีสีแดงได้เปิดออกแล้ว ให้เราเดินเข้าไปแล้วเราก็จะพบกับทางที่เราจะเดินออกไปที่ด้านนอก ให้เราพังประตูกรงเหล็กออกไป ค่อยๆเดินออกไปตามไม้แผ่นกระดาน จากนั้นก็ให้กระโดดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งโดยที่ระวังตกด้วยนะ เมื่อเราโดดข้ามมาแล้วให้เรานำแผ่นไม้ที่เรามีวางข้ามเป็นสะพานไปที่รูปภาพโมนาลิซาจากนั้นก็ให้นำไขควงให้ทำการไขน็อตที่ล็อกรูปโมนาลิซาออกทั้งสี่ตัว เราก็จะได้รูปโมนาลิซามา ชิ้นส่วนต่อไปก็คือเหรียญทอง สิ่งแรกที่เราจะต้องตามหานั่นก็คือ handrail มันคือพวงมาลัยไว้สำหรับหมุนเพื่อลดระดับน้ำ เมื่อเราเจอ handrail แล้ว ก็ให้เรานำ handrail มาที่ชั้นใต้ดินของบ้าน มันจะอยู่ที่ตรงใต้บันไดตรงข้ามกับคุกใต้ดิน มันจะมีที่ใส่ handrail ให้เรานำ handrail ใส่เข้าไป แล้วเราก็หมุนจากนั้นระดับน้ำก็จะลดลง เมื่อระดับน้ำลดลงแล้ว ให้เราเดินไปที่ด้านนอกของบ้าน เราจะพบกับช่องที่จะโดดลงไปด้านล่าง ก็ให้เราโดดลงไป และเราก็จะพบกับเหรียญทองที่ลอยขึ้นมานั่นเอง เท่านี้เราก็ได้สมบัติครบทั้งสามชิ้นเรียบร้อยแล้ว ทางหนีที่หนึ่งหนีทางดาดฟ้า การที่เราจะหนีทางดาดฟ้านั้น ชิ้นแรกที่เราจะต้องตามหาก็คือไขควง เมื่อเราหาสมบัติครบทั้งสามชิ้นแล้ว ให้เราตามหาไขควงมา เราจะพบว่าข้างบนชั้นสี่มันจะมีช่องปริศนาที่มีน็อตล็อกทั้งหมดสี่ตัว ให้เราไขมันออกทั้งสี่ตัว แล้วเราก็จะพบว่ามันมีห้องที่ทะลุไปอีกหนึ่งห้องนั่นก็คือห้องที่เราจะขึ้นไปที่ดาดฟ้า ชิ้นส่วนที่สองนั่นก็คือกุญแจสีน้ำเงินเราจะต้องตามหากุญแจสีน้ำเงินมาไขแม่กุญแจสีน้ำเงินที่ล็อกประตูชั้นลอยเอาไว้จากนั้นเมื่อเราได้กุญแจสีน้ำเงินแล้วก็ให้เรานำมาไขแม่กุญแจสีน้ำเงินออกเสร็จแล้วก็ให้นำสมบัติทั้งสามชิ้นที่เราขโมยมาได้หนีออกไปทางประตูดาดฟ้าได้เลยเท่านี้แล้วก็หนีออกทางประตูดาดฟ้าพร้อมกับสมบัติได้แล้ว
สสมบัติของพวกเราถูกมันขโมยไปแล้ว
เอ้ยแล้วแกจะช็อตฉันทำไมเนี่ย
ทางหนีที่สองหนีทางอุโมงค์ใต้น้ำชิ้นส่วนแรกที่เราจะหานั่นก็คือระเบิดไดโนไมต์เมื่อเราได้ระเบิดไดโนไมต์มาแล้วก็ให้เราลงไปที่ชั้นใต้ดินที่มีน้ำขังอยู่ให้เรานำระเบิดโยนไปที่กำแพงที่มีอิฐขวางอิฐก็จะระเบิดประตูทางหนีอุโมงค์ใต้น้ำก็จะเปิดออกชิ้นส่วนต่อไปแจสีเขียวที่จะทำให้เราออกจากที่นี่ทางอุโมงค์ใต้น้ำถ้าหากว่าเราเจอกุญแจสีเขียวอุโมงค์ใต้น้ำแล้วก็ให้นำกุญแจสีเขียวมาไขแม่กุญแจสีเขียวของประตูอุโมงค์ใต้น้ำได้เลยเมื่อเราไขออกแล้วเราก็นำสมบัติทั้งสามชิ้นที่เราขโมยมาได้หนีออกไปได้เลย
นี่ตา สมบัติของพวกเราโดนขโมยไปอีกแล้ว
ใช่แล้วมันขโมยสมบัติของพวกเราไปได้แล้ว
ทางหนีที่สามหนีทางประตูหน้าชิ้นส่วนแรกที่เราจะต้องตามหานั่นก็คือแผ่นดิสถ้าหากว่าเราเจอแผ่นดิสแล้วก็ให้เรานำแผ่นดิสมาที่ประตูหน้าให้เรานำแผ่นดิสใส่เข้าไปที่ประตูหน้าแผ่นไม้ที่ปิดกั้นประตูหน้าก็จะเปิดออกชิ้นส่วนต่อไปกุญแจสีแดงให้เราตามหากุญแจสีแดงมากุญแจสีแดงจะใช้นำไปไขแม่กุญแจสีแดงที่ล็อกประตูหน้าเอาไว้อยู่เมื่อเจอกุญแจสีแดงแล้วก็ให้เราไขแม่กุญแจสีแดงออกได้เลยเท่านี้ก็เรียบร้อยจากนั้นก็ให้เรานำสมบัติที่เราขโมยมาได้ทั้งสามชิ้นหนีออกทางประตูหน้าได้เลย
พี่ครับพี่ครับทำไมสมบัติของพวกเราถูกขโมยไปง่ายจังล่ะครับ พี่เป็นคนปล่อยให้มันหนีไปใช่ไหมครับ นี่นะ
เปล่านะฉันก็ดูอยู่ มันเอาไปเองอ่ะนี่แน่อ้าอย่าทะเลาะกันหลานอย่าทะเลาะกัน